โอ้ เสี่ยอั๋นอีกแล้วครับ ดูเขาขับรถไถตกทาง <laughs> เออ ได้ได้เสียวตลอดเลย อ๋อ เสี่ยอั๋นครับเล่นท่ายากตลอดเลย <laughs> เก็บงานเรียบร้อยแล้วครับงานปากบ่อครับก็นี่ครับ เจ้าของที่เดียวกันครับก็จะขุด ตรงนี้นะครับไปถมงานเหมา ดูตรงนี้เป็นสระเก่านะครับจะลอกให้ลึกแล้วก็ นี่ครับแต่ก่อนแต่ก่อนคันสระมันอยู่ตรงนี้นะ แต่ก่อนคูสระมันอยู่ตรงนี้ขยายออกไปนู่นครับ แล้วก็โอ้โห น่าจะเอาลึกอยู่นะเพราะว่า มันไม่ได้ติดถนนไม่ได้ติดอะไรครับมีแต่ทางเนี่ยทางเกวียนอะ เอาให้ลึกๆเลยครับ พอแต่มีดินไปถมงานเหมาได้ หน่อยครับ โอ้ มาอีกแล้วครับ เอฟ ซี ครับเสี่ยอั๋นเสี่ยอั๋น ไม่แน่ใจว่า ทำงานอยู่ไหนนะมาคอมเมนต์ผมบ่อยครับ น่าจะ ซื้อ เอ็ม ร้อย มาฝากครับ อ้าวสวัสดีครับ
จำได้เลยเกงตัวนี้
<laughs> ร้อนร้อนมามา ถ่ายรูปถ่ายรูป นี่ครับได้เอ็มร้อยมาฝาก
จะเริ่มลงมา ปลาเลยนะตั้งที่นั่นมีดอก นี่เลยลงมานี่
เย้
ไม่ได้ซื้อแนวถอนมา ไม่มีเลยไม่มีที่ไหนขายให้เลย
หายาก
หนึ่งสอง โอเคครับ
ครับครับ
ครับ
ครับรู้ได้อะไรกับข้าว เฮ้ยมา
กำลังกำลังสิขาไก่
ขาไก่
เพชรฆาตไหนเพชรฆาต
เรียบร้อย
เรียบร้อยตายหาแล้ว
ตายคาเลย
เมื่อคืนกี่ทุ่มเลยเมื่อคืน สี่โมงอีก สี่ทุ่มพอดีเลยเนาะ
สามทุ่ม
นี่สิมูกลับก่อนเมื่อ
สามทุ่ม
สามสามทุ่มครึ่ง
คืนนี้
ลุงนี่ให้ตำรวจจับสิหมู
เย้
เออแต่เริ่ม
เออ ลงมา
อาบน้ำยัง
ไอ้เซี่ยว ไอ้เซี่ยว เนี่ยไอ้เซี่ยวเนี่ยไอ้เซี่ยวไอ้ไอ้การ
จุย
คนดูกางเกงอ่ะโคตรเท่เท่แม่งหายเลย
<laughs>
เซี่ยว
อาบน้ำยัง
เดี๋ยว
ครับครับ
เออ
โอ้ใส่หลงใส่หลง
เซี่ยว
ฮะ
เซี่ยว
อย่า
<laughs>
เป็นเดียวกันนิดเดียวไม่ได้เพราะวันเดียวก็ได้
นี่มากี่โมงกี่โมง
นอน ทำแป้งนอน อาบน้ำไม่ทาแป้งอาบทำไม
เอ้ย นี่นี่นี่
โอ้เดี๋ยวกินลูก โอ้ อาศัยร้อนโอ้
เออมาดิ
รู้เสี่ยอั๋นมาถ่ายรูป เสี่ยอั๋นมาถ่ายรูป โชว์ลายสักหน่อย
ใส่ร้อนมุดไอ้มัดเลยสิเนี่ย
เอาคือไปเลย
เออไปแม่งโคตรเท่เลย
ไม่ไอ้เฮ้ย
เอาเอาใหม่เดี๋ยวซื้อให้ใหม่กล่องละแปดร้อย
ซื้ออยากเด้อนี่
บอลเร็ว
ถ่ายรูปก่อน
พี่บอลพี่บอลดูพี่บอลมันโคตรเท่ว่ะเฮ้ยเท่ชิบหายเลย
ไม่มีเลยว่าอยู่อินเดีย
ต้องกินต้องกินโซดาเอ็มร้อยให้หลอด
รออะไรครับ
ขาวเลย
อาบสายร้อนบอกว่าอาบน้ำต้องทาแป้งด้วย
เออเอาไหน
<laughs>
ตรงนี้น่าร้อน
เที่ยว
เสียบมาได้แกติดตามอยู่ พ่อเนาะ พ่อ อะ นี่ทางไอ้อะอ้วน โอ้ตอนคุณทางนู้นหมด ไม่มีเลย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เสี่ยอั๋นนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ครับของสมน้ำหน้าคุณครับ <laughs> เอ็มร้อย เต็มเลย ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ